สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอฟ ซี มื้อนี้นะอาจารย์เพิ่นฝากข้อความมาเด้อจ้ะเพิ่นว่าขอโทษ เอฟ ซี หลายๆเด้อบ่เข้าเลยหลุดพี่น้องงวดนี้น่ะหลุดจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องมันบ่เข้าอีหลีเด้อจ้ะยายจิก็ลุ้นจนตกกองก็ยังบ่ถูกอยู่พี่น้องพี่น้องแต่งวดนี้นะพี่น้องยายจิน่ะไปไปอบไปอบรมสมุนไพรเนาะจ้ะก็ไปเจออาจารย์อีกอาจารย์หนึ่งเด้พี่น้องอาจารย์นี่กับอาจารย์สายหลักสิบบนล่างคือกันพี่น้องแต่เบิ่งเด้อจ้ะว่าอาจารย์เราจะยายจิจะสูตรน่ะเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งอยู่พี่น้องเพิ่นทำให้เบิ่งแต่มันยาวหลายพี่น้องถ้าถ้าทำให้ เอฟ ซี เบิ่งน่ะมันบ่ได้แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆเด้พี่น้องมันเฮ็ดยากพี่น้องเพื่อจะได้มาสี่ตัวน่ะหลักของเพิ่นน่ะพี่น้องแต่เพิ่นก็เด่นให้แค่สองตัวทุกครั้งเพิ่นจะเด่นให้สองตัวเด้พี่น้องถูกก็คือถูกไปเลยแต่บางทีมันก็ให้มาสองตัวน่ะมานำกันพี่น้องกอดข้อกันมาเลยก็มีเป็นจับคู่มาเลยแบบนี้นะพี่น้องแต่เพิ่นก็เน้นเป็นหลักสิบแต่เดี๋ยวยายจิจะให้เบิ่งในในคลิปของสูตรของยายจิเด้อจ้ะเด้อว่าพี่น้องมักนำบ่เพิ่มอาจารย์มาอาจารย์หนึ่งเด้อพี่น้องแต่ถ้า เอฟ ซี น่ะอยากได้สูตร เอฟ ซี น่ะคอมเมนต์มาเด้อจ้ะยายจิจะทำคลิปเพิ่นต่างหากเลยว่าสูตรของเพิ่นน่ะมันเป็นแบบใดมาแบบใดจังซี่นะพี่น้องถ้าจะมาร่วมกับคลิปยายจิน่ะบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันยาวมันต้องเป็นคลิปหนึ่งสิบนาทีนี่ก็ห่วยถ้าเฮ็ดเร็วก็สิทันอยู่พี่น้องในสิบนาทีน่ะถ้าช้าก็บ่ทันเลยพี่น้องแต่ถ้า เอฟ ซี อยากได้ให้เป็นคลิปหน้าเด้อพี่น้องเพราะตอนนี้นะยายจิให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนว่ามันเข้าบ่แค่ว่าพอขึ้นเวทีแล้วมันย้านผิดน่ะนะพี่น้องถ้าเกิดมันถูกอะถ้าให้มันเข้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันถูกก่อนให้ เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางก่อนก็ได้ถ้าว่ามันเข้าเนาะก็ยายจิจะทำสูตรให้เบิ่งขอให้ เอฟ ซี น่ะคอมเมนต์มาเด้อถ้าบ่คอมเมนต์มายายจิบ่บ่ให้เด้จ้ะเพราะว่าเป็นหยังมันยาวพี่น้องบวกลบคูณหารน่ะมันก็ยาวอยู่เด้พี่น้องจักสิมาได้ตกสี่ตัวเด่นๆจังซี้พี่น้องแต่ก็เด่นในอีกสองตัวเด้พี่น้องแต่ก่อนจะเบิ่งก็เอาเอาสูตรของยายจิก่อนเนาะจ้ะไอ้ที่ว่าให้เป็นแนวทางไปหลายๆอาจารย์เนาะจ้ะว่ามันชนกันตัวใดมักบ่จังซี้นะจ้ะพี่น้องยายจิก็สรรหาอยู่ยายจิเลยว่าอาจารย์มีจับคู่ให้อยู่บ่คือจับคู่น้อยๆคู่นะอาจารย์อาจารย์ยายจิน่ะมีแต่เป็นหลักสิบ แล้วก็ไม่ปักหลักน่ะมีอยู่ แต่ของยายจิกะสูตรยายจิยายจิกะส่วนมากกะจะเอาของอาจารย์เพิ่นน่ะที่เป็นหลักสิบน่ะมาจับเป็นของยายจิน่ะให้เป็นหลักหน่วย บางทีของยายจิก็มาทั้งร้อยสิบหน่วยก็เว้าให้เพิ่นฟังอยู่เพิ่นก็บอกว่าก็บ่รู้แหละยายจิมันได้แบบนี้ถ้าสิจับคู่ให้มันก็เข้าอยู่มันก็เข้าบ่บ่บ่กี่งวดน่ะนะพี่น้องแต่หลักสิบน่ะมันก็เข้าดูเพิ่นว่าเข้าบ่อยติดกันเพิ่นว่าซี้นะให้ เอฟ ซี เพิ่นเป็นตัวเลือกของเพิ่นเด้อถ้าจะเอาก็ลองเบิ่งล่ะว่ายายจิก็ตกลงตกลงหั้นนะจ้ะเพราะว่าช่องยายจิก็ทำเป็นสายหลักสิบบนล่างอยู่แล้วซี้นะจ้ะพี่น้องก็เลยไปสั่งอ่ะเพิ่มมาอีกอาจารย์หนึ่งก็คือจะบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะยายจิจะให้เบิ่งโอ้ยลมก็ดีเนาะพี่น้องถ้าบ่เป่าก็บ่ได้เพราะว่ามันร้อนพี่น้องนี่นะเห็นบ่พี่น้องยายจิได้ศูนย์กับเจ็ดเนาะงวดวันที่สิบเนาะจ้ะบ่มาเลยจักตัวเลยพี่น้องโอ้ยเจ็บมากๆเลยบ่มาเลยเด้อจ้าผิดอ่ะบ่ต้องเอามันพี่น้องแคปหน้าจอเด้อจ้ะเอาใหม่พี่น้องเอาใหม่ยายจิฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะแล้วก็อาจารย์ให้แค่เป็นแนวทางด้วยจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะที่รักทุกทุกท่านนะจ๊ะโอ้ยโอ้ยแม่นหยังเนาะบัดนี้ปากกาก็ดีเนาะพี่น้องเอ้าจะเอากาอีหยังปลิวไปบ่ล่ะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเป็นจังไดเนาะเป็นจังไดเนาะจีเอ้ยจีจีเป็นจังไดเนาะจีก็จะตะพื้อแต่เดี๋ยวนี้นะโอ้ยอาจารย์ก็อยู่สิได้ล่ะบัดนี้ยังจะเปิดตัวอาจารย์ใหม่อยู่ยายจีก็ดีมึงเด้อแบบพี่น้องแคปหน้าจอเด้อจ้าเตรียมแคปหน้าจอเด้อโอ้ยจะแม่นเนาะยายจีก็ดีเขียนก็จะแม่นอึดหม้องเขียนเนาะพี่น้องเนาะแม่นพี่สังบาดนี้ <laughs> คือจะบ่ค่อยเห็นตัวเลขเลยเนาะพี่น้องบาดนี้ปานคนจะหายใจจะขาดแลบ่ขาดแลเนาะพี่น้องไฟไอ้ช่องยายจีก็ดีพี่น้องเอ้ยคือสิคือใกล้จะตายแล้วก็กลับขึ้นมา <laughs> ใกล้จะหมดลมหายใจแล้วก็กลับขึ้นมาแสงสว่างยายจีน่ะพี่น้องจะแม่นทรมานทุกข์ยากคักเนาะยายจีก็ทำช่องก็ดีเนาะพี่น้องบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นเนาะน่ะเห็นบ่มันเป็นอีหยังพี่น้องเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวบ่สว่างมันเป็นอีหยังเนาะบาดนี้ไฟมันดูดยายจีบ่พี่น้องโทรศัพท์มันเป็นอีหยังโอ้ยเนาะบ่เอาดอกเอาเอาเส้นใหญ่ดีกว่าพี่น้องจะเป็นจั่งใดดอกเนาะไฟก็ดีโอ้ยจะแม่นบ่ได้ใจคักจะเป็นจั่งใดดอกพี่น้องโอ้ยปวดสมองนำยายจีจิบ่พี่น้องวันที่สิบสามตคหกแปดยายจิเลขเด่น ติดบน ติดบน ร้อยสิบหน่วย เด่น เด่นเนาะจ้ะ เด่น บน เด่นบนก็คือสาม หนึ่ง สี่ มันเด้อจะมาบอพี่น้องจะมาบอเดี๋ยวเอาอาจารย์มาก่อนเด้อ เดี๋ยวแต่ว่าเด้ของอาจารย์ก็อยู่ที่ไรละบาดนี้ โอ้ยเนาะยายจิก็ดีเนาะ มันปลิวไปแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี่นะ โอ้ยเนาะ พัดลมมันแห้งโพดบ่พี่น้องมันเป็นจั่งใดนี่ เอา โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่พี่น้องผ่อนพัดลมก่อน บ่ไหวแล้ว จับคู่เด้อจ้ะเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ แปดสาม แปดหนึ่ง แปดสี่ เอฟ ซี ว่าข่อยอุกอังเอานำยายจิแท้ๆอุกกะลุกอยู่ว่าอะไร เอฟ ซี ก็ดีจักอีหยังอีหยังดอกเนาะพี่น้อง หนหวยนำยายจิอยู่บ่จ้า แต่ก็ เจ็ดแปดเก้ามาแล้วเจ็ดแปดเก้าเหลือ สามสาม สามหนึ่ง สามสี่ สี่สาม สี่หนึ่ง สี่สี่ ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าสี่บางในเลขสามยายจิก็ดี หัวกุดหัวขาดพี่น้อง จ้า มีแค่นี้แหละจ้าไม่ต้องกลับนะจ้าหลายคู่ก็อย่าบ่ต้องกลับเด้อจ้าพี่น้อง เอานี่ล่ะจ้าพี่น้องเอาตามนี่ล่ะเด้อจ้า ยายจีเด่นหนึ่งกับสี่นะจ๊ะ โอ้ยเข้าให้แน่แม่เนาะพี่น้อง แล้วละเตะพี่น้อง จนกระจุยกระจายแล้วเจ็บปวดรวดร้าวเนาะเลขเตะคักลาวพัฒนาเป็นหยังลาวคือมาเตะคนไทยคักแท้เนาะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวก็เตะมันคืนพี่น้องบาดนี้ อืมมันสิเก่งไปส่ำใดพี่น้องสักงวดหนึ่งเฮาก็ บึ้มมันขึ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดหนึ่งเด่นให้เด้อจ้ะเจ็ดสี่ เจ็ดสี่แปดหนึ่งแปดสี่ ตัวรองเด้อจ้ะอันนี้ตัวรองกะเก้าหนึ่งเก้าสี่แค่นี้เด้อจ้า ไม่ต้องกลับนะจ๊ะ ถูกก็ถูกไปเลยเด้อจ้ะไม่ ต้อง กลับนะจ๊ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ถูกนี่ห่วย สลบเหมือดเลยเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายจิจะให้เบิ่งอาจารย์เปิดตัวเด้อจ้ะเด้อเปิดตัวอาจารย์คนใหม่อันนี้แคปหน้าจอเลยยังจ้า เวลาใกล้จะหมดแล้วนะจ๊ะรีบๆเลยจ้า อันนี้เด้อจ้ะฝากอาจารย์เปิดตัวเด้อจ้ะเปิดตัวเอา เอฟ ซี จ๋า เอฟ ซี ดูดีๆนะจ๊ะอันนี้เปิดตัวอาจารย์สมพิษนะจ๊ะ หลักสิบบนล่างเด้อจ้ะอาจารย์นี่ก็ดีไปเจอกันหมาดๆมาเด้อจ้ะ แกบอกไม่จับคู่ให้ก็แล้วกันแบบว่าเบิ่งสถิติเด้อจ้ะ สถิติมันมาแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ให้แปดกับสี่เด้อจ้ะเด่นมาอยู่แล้วจ้ะให้แปดกับสี่ก็มาเป็น แปดหกเด้อจ้ะ แปดหกมันมานำกันเด้อจ้ะพี่น้องนี่กอดข้อกันมาเด้อนี่แปดหก เห็นบ่จ้ะมานะ แล้วก็เมื่อวันที่หกเด้อจ้ะ สามห้าเจ็ดเก้าเพิ่นกระเด็นสามกับเก้ามาเด้อจ้ะสามกับเก้าก็เป็นก็มากอดข้อกันมาเด้อจ้ะสามเก้าแต่เพิ่นกระเด็น เป็นหลักเด้อจ้ะจะมานำกันกับยาแต่เพิ่นกับเป็นหลักเด้อพี่น้องเพิ่นเน้นเป็นหลักเด้อจ้ะ งวดที่แปดเนาะวันที่แปดสามห้าสองสี่ เพิ่นกลับมาเด้อจ้ะมาทั้ง หลักสิบสี่สี่ล่างหกตัวสามเก้า หลัก สิบสามเก้าล่างสี่ตัวแล้วก็มาหลักสี่หกบน อันนี้มา ทั้งบนล่างสามสไตล์เด้อจ้ะ แล้ววันที่สิบสามห้าเก้าหนึ่งเพิ่นก็จะมาเด้อจ้ะหลักเก้าเป็นตัวรองของเพิ่นเด้อนี่จ้ะก็มาหลักสิบล่างหกตัวแล้วก็สาม ก็สะก็หนึ่งโอ้โทษที อันนี้อันนี้หลักเก้าเด้อจ้ะมาตัวรองเพิ่นเด้อจ้ะสามเนาะก็เป็น ไม่มาเนาะก็มาหนึ่งเด้อจ้ะ มาหนึ่งแปด หลักสิบเด้อจ้ะ มาตัวนี้เนาะจ้ะ แล้วก็ งวดที่วันที่สิบสามนี่เบิ่งเอาเด้อจ้าเพิ่นเพิ่นให้ห้า ห้ากับห้าเด้อจ้ะนี่คือมันชนกันเด้อจ้ะสูตรมันชนกันเพิ่นก็เลยให้รู้ว่า อันนี้มันเป็นสูตรมาแบบนี้เพิ่นให้ห้าเด่นห้ากับห้าเพราะฉะนั้นนะคือเด่นตัวเดียวห้าเด้อหลักนะหลักสิบบนล่าง ห้าเจ็ดสามห้า ยายจีบ่ตัดออกเด้อยายจีจะให้รู้ว่าเพิ่นชนกัน ในตัวเด่นเพิ่นอยู่แล้วจ้ะคือห้าเพราะฉะนั้นน่ะมันเบิ่งง่ายๆพี่น้องคืองวดวันที่สิบสามนี้คือเด่นหลักสิบ บนล่างคือห้าเด้อตัวเด่นนะจ้ะ ชนกันแล้วนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันจะบ่มาหาหาบ่พี่น้องหรือว่าห้าบนห้าล่างบ่พี่น้องหรือว่า ห้าเจ็ดห้าสาม จังสี่ก็เป็นได้ได้พี่น้อง หรือว่ามันเป็นจังไหนพี่น้องเบิ่งเอาเด้อจ้า เป็นยังไงคะ เปิดตัวเด้อจ้า เปิดตัวนะจ๊ะ อาจารย์สมพิษนะคะ ปังๆเลยนะจ๊ะ สถิติสี่งวดงวดที่ห้าเด้อจ้าชนห้าเด้อจ้าชนห้าจ้า ขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีนะจ๊ะ สวัสดีจ้า